สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าประสบการณ์จริงเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเงาในพงไพร
ค่ะ เป็นเรื่องการไปตั้งแคมป์ที่ไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลยนะคะ
ใช่ครับ คือจากที่ควรจะเป็นทริปพักผ่อน กลายเป็นเรื่องน่าขนลุก แล้วก็ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ในใจคนเล่าด้วย
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ได้ครับ เรื่องมันเริ่มจากกลุ่มเพื่อนสนิทกัน 5 คนครับ เพิ่งเรียนจบใหม่ ๆ เลย
อืมฮึอยากไปเที่ยวฉลองกันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ ก็อยากไปพักผ่อนกัน เพื่อนคนหนึ่งชื่อไนซ์เนี่ยเขาไปหาข้อมูลมา บอกว่าที่ป่าลึกจังหวัดน่านเนี่ยมีที่หนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าวิวสวย น้ำตกใส ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
อะไรแบบนี้
โอ้โห ฟังดูดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยตั้งใจไปหามุมสงบสงบกางเต็นท์ริมลำธารกันเลย กะว่าจะดื่มด่ำธรรมชาติให้เต็มที่
แต่เหมือนจะมีอะไรแปลกๆ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พอไปถึงเนี่ย บรรยากาศมันกลับไม่เป็นอย่างที่คิด
อย่างที่เมย์เพื่อนผู้หญิงในกลุ่มพูดเบาๆว่า มันเงียบเกินไป ฉันรู้สึกแปลกๆ ครับ คือความเงียบที่ควรจะสงบมันกลายเป็นเงียบแบบอึดอัด น่ากลัวนิด
มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ
ๆ อาจจะครับ เพราะความรู้สึกนั้นมันชัดขึ้นมากในคืนแรกเลย
คืนแรกก็เจอเลยเหรอคะ
ครับ พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆครับ ดังขึ้นรอบๆเต็นท์เหมือนมีคนเดินวนอยู่
อุ๊ย ขนลุกเลยค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าเป็นเสียงอะไร สัตว์หรือเปล่า
ตอนแรกก็พยายามคิดว่าเป็นสัตว์ป่า แต่ feel มันไม่ใช่ไงครับ โดยเฉพาะเมย์เนี่ยยืนยันเสียงสั่นๆเลยว่า ไม่ใช่สัตว์ มันมองเราอยู่
โห แค่คิดก็กลัวแล้วนะคะ
ยังครับ ยังมีเสียงหวีดแหลมๆแทรกมาด้วย แล้วก็มีลมกระโชกแรงๆเป็นพักๆ ทั้งๆที่ตอนนั้นเหมือนจะไม่มีลมพัดเลย
การอยู่ในที่เปลี่ยวๆ มืดๆ แล้วเจออะไรแบบนี้ มันส่งผลต่อจิตใจมากๆเลยนะคะ คือความรู้สึกมันเปลี่ยนจากแค่ไม่สบายใจ กลายเป็นความกลัวที่มันเจาะจงขึ้น
ใช่ครับ แล้วอะไรทำให้เมย์มั่นใจขนาดนั้นนะ ว่าไม่ใช่สัตว์
อาจจะเป็นสัญชาตญาณหรือสัมผัสพิเศษบางอย่างที่เขามีมั้งคะ น่าสนใจมากค่ะ
พอเช้ามาพวกเขาก็เลยตัดสินใจเดินไปหาหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด กะจะไปซื้อเสบียงเพิ่ม
ค่ะ แล้วก็คงอยากถามข้อมูลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ได้คุยกับลุงคนหนึ่งในหมู่บ้าน พอพวกเขาเล่าว่าไปกางเต็นท์ตรงริมลำธารนั้นนะครับ ลุงแกหน้าเปลี่ยนสีเลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ลุงแกบอกว่า ตรงนั้นน่ะหรอ มันเคยเป็นที่ฝังศพทหารพม่าสมัยสงครามนู้นน่ะ
หา จริงเหรอคะ
ครับ พวกทหารที่หนีตายเข้าป่าไป แล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
โอ้โห นี่เหมือนเฉลยเลยนะคะว่า เสียงเมื่อคืนมันคืออะไร
ใช่เลยครับ ข้อมูลนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องเมื่อคืนเป๊ะๆเลย
ทำให้เสียงฝีเท้านั่นดูน่ากลัวขึ้นไปอีกมาก ๆ เลยนะคะ แล้วปฏิกิริยาของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ พอรู้เรื่องนี้
ก็มีทั้งคนที่พยายามหัวเราะกลบเกลื่อน อย่างเพื่อนชื่อตั้ม แต่เม่เนี่ยเขาเชื่อสนิทใจเลย
เชื่อเลยเหรอคะ
ครับ พูดด้วยความมั่นใจจนน่ากลัวเลยว่า พวกเขายังอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย
แสดงว่าตำนานความเชื่อท้องถิ่น มันมีผลต่อการรับรู้จริง ๆ นะคะ
มากเลยครับ แล้วคืนที่สองเนี่ยแหละครับ สถานการณ์มันแย่ลงไปอีก
ยังไงคะ มีอะไรอีก
คืนนั้นฝนเริ่มตกปรอยๆแล้วเสียงฝีเท้ามันกลับมาอีก
กลับมาอีกแล้ว
คราวนี้แบงค์เพื่อนอีกคนที่ชอบถ่ายรูป เขาเลยลองยกกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่ายไปทางที่ได้ยินเสียงดู
ค่ะ แล้วเห็นอะไรไหมคะ
ปรากฏว่ามีเงาดำๆวูบผ่านหน้ากล้องไปเร็วมากครับ แต่พอ replay ดูในกล้องนะ เห็นแค่เงาแต่ไม่มีตัวตน
เฮ้ย เอาแล้วไง
จังหวะนั้นไนซ์ตะโกนลั่นเลย เก็บของออกไปเดี๋ยวนี้ คือตัดสินใจทันทีเลย
ก็ต้องรีบหนีแล้วล่ะค่ะแบบนี้
แต่เรื่องพีคสุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนกำลังเก็บของกันชลมุนเนี่ย จู่ๆเมย์ก็พูดแทรกขึ้นมา
ค่ะ
พูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกไปเลยครับ แบบเย็นชา ไม่ใช่เสียงเมย์เลย พูดว่า พวกเจ้าบังอาจเหยียบย่ำหลุมศพเรา
ขนลุก นี่เหมือนในหนังเลยนะคะ
เท่านั้นแหละครับ วงแตกเลย วิ่งหนีกันป่าราบไม่คิดชีวิตเลย
โห นึกภาพตามแล้วใจหายใจคว่ำเลยค่ะ
ตอนวิ่งเนี่ยตั้มสะดุดล้ม ข้อเท้าพลิกอีก เพื่อนๆก็ต้องช่วยกันพยุงไป ส่วนเมย์ก็ดูไม่ปกติ เหมือนคนไม่มีสติเท่าไหร่
แล้วไนซ์ล่ะคะ เขาเห็นอะไรเพิ่มไหม
ไนซ์เล่าที่หลังว่าตอนวิ่งออกมาแล้ว เพลอหันกลับไปมองแวบหนึ่ง เขาเห็นเป็นร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงที่เคยกางเต็นท์
ร่างคนเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาบอกว่าร่างนั้นไม่มีหน้า ไม่มีตา
โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ น่ากลัวเกินไปแล้ว จากแค่เสียงมาเป็นเงา แล้วนี่ยังมีเรื่องเมย์เปลี่ยนไปอีก คือมันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วสภาพแวดล้อมตอนนั้น ทั้งมืด ทั้งฝนตก ทางก็ไม่คุ้น เพื่อนก็เจ็บ มันยิ่งกดดันบีบคั้นจิตใจมากๆ ส่วนภาพร่างไม่มีหน้าเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความน่ากลัวความตายที่ไม่ระบุตัวตน หรือสิ่งที่มันอยู่เหนือความเข้าใจมากๆเลยนะคะ
หลังจากหนีตายกันออกมาจนถึงถนนใหญ่นะครับ โชคดีมากที่เจอเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผ่านมาพอดี
อ๋อ รอดแล้วสิคะ
ครับ ก็ได้ขอความช่วยเหลือเขา แต่ก็ได้ข้อมูลสุดท้ายที่ตอกย้ำความสยองเข้าไปอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าแถวนั้นเหรอไม่มีใครเขากล้าไปกางเต็นท์นานหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่มีคดีคนหาย
คนหาย
ครับ และเจ้าหน้าที่ก็เสริมว่า กลุ่มนั้นก็มากัน5 คนพอดี
5 คนเท่ากับกลุ่มนี้เลยเหรอคะ
เป๊ะเลยครับ
โห การที่มีคนนอกมายืนยันแบบนี้โดยที่เขาไม่รู้เรื่องของเรามาก่อนเนี่ย มันสำคัญมากนะคะ มันเหมือนบอกว่าสิ่งที่เจอมาทั้งหมด มันไม่ใช่แค่คิดไปเองหรือจินตนาการหมู่
ครับ มันน่าคิดว่า หรือว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ร้ายๆที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในที่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ หรือสถานที่นั้นเองมันเก็บงำความทรงจำความเจ็บปวดในอดีตเอาไว้จริง
แล้วผลกระทบหลังจากกลับมามันก็รุนแรงกับทุกคนเลยนะครับ
ๆ ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คนเล่าเขาบอกว่า หลังกลับมาเมย์เงียบขรึมไปเป็นเดือนเลย ไม่พูดไม่จา แบงนี่เลิกจับกล้องถ่ายรูปไปเลย ตั้มก็ยังฝันร้ายถึงคืนนั้นอยู่บ่อยๆ ส่วนไนซ์ไม่เคยพูดถึงป่าที่น่านอีกเลย
แล้วตัวคนเล่าล่ะคะ
ส่วนตัวเขาเอง ทุกคืนฉันยังได้ยินเสียงฝีเท้านั้นวนรอบเต็นท์อยู่เสมอ
โห นี่คือสิ่งที่เรียกว่าบาดแผลทางใจหรือทรมาที่มันฝังลึกจริง ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่ความทรงจำร้ายๆ แต่มันคือแผลทางอารมณ์ที่มันลึกมากๆ จากประสบการณ์ที่มันเกินรับไหวจริง
ใช่ครับ มันเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนมุมมองของคนไปเลย
ๆ ค่ะ มันเห็นได้ชัดจากผลกระทบที่เกิดกับเพื่อนแต่ละคนเลย
สรุปแล้วการเดินทางที่เริ่มด้วยความหวังดีอยากเจอธรรมชาติสวยๆเนี่ย มันกลายเป็นการไปเจอประวัติศาสตร์อันดำมืดของที่นั่น แล้วก็นำไปสู่การเผชิญหน้าที่เขย่าวขวัญแล้วก็ทิ้งแผลไว้ในใจไม่หายเลยนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วสถานที่ต่างๆ เนี่ย มันสามารถเก็บงำความทรงจำหรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดจากอดีตไว้ได้จริงไหม
ครับ น่าคิดมาก
และประสบการณ์ที่มันอยู่บนเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างสิ่งที่เรารู้กับสิ่งลี้ลับที่เราอาจจะไม่เข้าใจ โดยเฉพาะในที่ห่างไกลแบบนั้น มันส่งผลต่อจิตใจคนเราในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบที่ชัดเจนตายตัวนะครับ
ค่ะ คงต้องให้ผู้ฟังไปขบคิดกันต่อเองนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ